วันนี้ขอพาทุกท่านมาพบกับกลุ่มสาวใหญ่ ซึ่งแต่ละคนในวันวาน ล้วนเคยเป็นสาวสวยระดับตำนานของหมู่บ้าน สวยขนาดที่หนุ่มๆตอนนั้น เห็นแล้วต้องเดินอ้อม เพราะกลัวใจตัวเองหวั่นไหว สวัสดีครับ ท่านผู้ชมสุริยันบารมีทุกท่าน วันนี้ขอพาทุกท่านมาฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงตามคำบอกเล่า ณ หมู่บ้านกินตะกะ หมู่ที่ สิบแปด ตำบลพุงโต อำเภอขาลาย จังหวัดศรีธัญญา หมู่บ้านแห่งนี้ไม่ใช่หมู่บ้านอื่นไกล แต่เป็นหมู่บ้านของลุงเพ้งและอดีตสาวสวยประจำหมู่บ้านอย่างพี่แป้ง ที่แม้เวลาจะผ่านไป แต่หนุ่มบางคนก็ยังจำรอยยิ้มได้ดี วันนั้น ลุงกำนันบังเอิญได้มาพบกับกลุ่มสาวใหญ่ กลุ่มที่ถ้าพูดกันตรงๆ ก็เรียกว่า อดีตคุมหมู่บ้านด้วยความสวย หัวหน้าแก๊งในวันนั้นก็คือป้าหยอง อดีตสาวสวยที่สุดในยุคหนึ่ง วันนี้กลายเป็นสาวใหญ่ที่มีทั้งประสบการณ์ชีวิต และสายตาที่หนุ่มๆเห็นแล้ว ต้องรีบทำตัวเรียบร้อยโดยอัตโนมัติ ป้าหยองไม่ได้มาคนเดียว แต่พาสาวรุ่นน้องอย่างน้องแมวสั่ง และคุณเกตสองสาวที่หนุ่มๆในหมู่บ้านต่างก็แอบหมายตามอง แต่ไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะมีป้าหยองยืนคุมเกมอยู่ ทั้งสามคนนั่งพูดคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางหมู่บ้าน คุยไปคุยมา เรื่องก็หนีไม่พ้นเรื่องตัวเลข เพราะตรงกับวันหวยออกพอดี ถึงจะบอกว่าเล่นพอสนุก แต่สีหน้าทุกคนสนุกจริงจังกว่าคำพูดนิดหน่อย สุดท้ายทุกคนจึงตกลงกันว่า จะไปขอโชคที่ศาลตายายใต้ต้นโพท้ายหมู่บ้าน ที่เล่าขานกันมานานว่าให้โชคแม่น แม่นแบบที่บางคนถูกแล้วยังไม่กล้าเล่าเสียงดัง พอเดินไปถึงศาลบรรยากาศก็เปลี่ยนทันที ลมพัดอ่อนๆ เสียงใบไม้ไหว เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจ และเสียงคนข้างๆ กลืนน้ำลายป้าหยองเหลือบมองไปที่คุณเกตแล้วพูดขึ้นเบาๆว่า วันนี้แต่งชุดไทยมาทำไม มองไกลๆนึกว่านางไม้หลงป่ามาอยู่ข้างศาลตายายซะอีก เพราะคุณเกตเป็นคนรักสวยรักงาม ชอบแต่งตัวแบบไทยๆอยู่แล้ว แต่วันนี้แต่งมาสวยเกินเหตุ จนบางคนไม่แน่ใจว่า ใครมาขอโชค ใครมาให้โชคกันแน่ หลังจากเตรียมของถวายตายายเสร็จสรรพเรียบร้อย ทุกคนก็พากันจุดธูปบอกกล่าวตายายว่ามาขอโชคไม่ได้มาขอเรื่องหัวใจ แต่ระหว่างที่กำลังอธิษฐานอยู่นั้น อยู่ๆ เทียนเล่มหนึ่งก็ลุกไฟขึ้นเอง ทั้งที่ยังไม่มีใครจุด ทั้งสามคนมองหน้ากัน ขนลุกซู่ แต่ไม่มีใครพูดอะไร เพราะต่างคนต่างคิดเหมือนกันว่า เงียบไว้ก่อน ปลอดภัยกว่า จากนั้นเลขธูปก็ปรากฏขึ้น แต่ยังไม่ทันจะดีใจ ตัวเลขกลับค่อยๆ เปลี่ยนไปต่อหน้าต่อตา เหมือนจะบอกว่า ดูได้แต่ห้ามเถียง ไม่มีใครทัก ไม่มีใครท้วง ทุกคนเลือกจะจำตัวเลขที่ตัวเองเห็นเก็บไว้ในใจ เพราะเดี๋ยวจำผิดจะโทษกันไม่จบ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ หากเป็นท่านเห็นเลขธูปในเหตุการณ์แบบนี้ ท่านคิดว่าเป็นเลขอะไร คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ เผื่อเลขในใจท่านจะตรงกับใครบางคน สำหรับเรื่องราวหลอนปนหาของกลุ่มสาวใหญ่ที่ไปขอโชคณศาลตายายท้ายหมู่บ้านกินตะกะ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และใช้รอยยิ้มในการฟัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้โชคดี สวัสดีครับ